งานของกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่จังหวัด หลักๆมีอยู่4เรื่อง แต่เรื่องเด่นที่จังหวัดพะเยาได้ขับเคลื่อนได้แก่การพัฒนาศักยภาพของคน ประการที่2เรื่องเกี่ยวกับการสร้างชุมชนเข้มแข็ง คนได้แก่ผู้นำ แกนนำ และผู้นำสตรี ชุมชนได้แก่การสร้างชุมชนเข้มแข็งตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนั้นก็มีเรื่องการขับเคลื่อนสินค้าหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งชุมชน และการจัดระบบข้อมูลในการแก้ปัญหา การมีส่วนร่วมของชุมชนแบบบำบัดทุกข์บำรุงสุข ABC 1 2 3 และ 4 ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ทีมจังหวัดพะเยา สอดแทรกค่านิยมหลักขององค์กร7รัก รักคิด รักคน รักงาน รักบ้าน รักถิ่น รักธรรม และรักไทย ให้แก่คนของกรมพัฒนาชุมชนไปขับเคลื่อนทั้ง4ประการ เราเชื่อมั่นว่าด้วยจิตวิญญาณของคนกรมการพัฒนาชุมชน จะเป็นพลังขับเคลื่อนงานของแผ่นดิน ถวายแม่ของแผ่นดินในปีมหามงคลนี้ครับ